สวัสดีครับอยู่กับต้อมนะครับ ต้อมจะพาไปตกปลานะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมาย เดิมเลยละเดิมเมื่อหลายเดือนมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเว้นจากการเล่นหนอนนะมาเล่นกบยางแทนนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็หมายค่อนข้างสวยเลยเดินกบนี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวลองเดินกบดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของร้านเนาะก็เลยได้มาช่วงเย็นปกติก็จะเจอกันช่วงเช้านะครับเนาะเมื่อตอนก่อนออกมานี่ก็ไปกู้กบกับเมียนะเอาเมียไปกู้กบด้วยเพราะเมื่อวานทำกบยางติดไว้ที่กิ่งไม้นะครับ ก็กู้กลับมาได้แล้ว เป็นเจ้าตัวนี้ เห็นทรงก็รู้แล้วใช่ไหมว่าของค่ายไหน ไม่บอกแล้วกันเนาะ เขาไม่ได้ให้มาแล้วซื้อมา อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ต้อมจะพาไป มันจะขวิดเราปะวะ คงไม่ขวิดหรอกมั้ง ที่ลงเยอะ ตรงนู้นลงกว่า ขอตีเหยื่อปลอมหน่อยนะ ไม่ดุนะ โอ๊ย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 เหี้ย มาตกปลาเฉยๆ จะไล่กันเลยเหรอ ก็จะลงไปตีตรงนั้นน่ะ โอ้โห เหลี่ยมสวยด้วยแม่งไม่ให้กูตก มันหายใจแรงใส่ด้วยนะเมื่อกี้ ไล่กัดครับ กัดแล้ว กัดไม่โดน โอ้โห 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 ดู เห็นตัวเลยเรา ถ้ามึงจะตามยาวขนาดนี้นะ ห่างเลย อย่างน้อยก็ถือว่ามีตัวครับ แต่จะเอาขึ้นมาให้ดูได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ตามจากนู่นมาถึงฝั่งเนี่ย กัดแล้วครับกัดแล้วครับ ได้แล้วเว้ย เออ ตัวเล็กช่างมันเถอะ ของมันไม่คมแล้วอ่ะ ก็เผื่อไม่ได้ไปที่ไหนละขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมวันนี้แห้ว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  แล้วพบกันใหม่นะครับกดติดตามให้กันด้วยนะครับต้อมจะพาไป ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาทำไมนี่เนี่ย
มาจอดหน่อย มารับเด็กหญิงขึ้นหน่อย บ๊ายบาย
กินข้าวอยู่เหรอ อร่อยไหม พ่อไม่ได้ปลาสักตัว เออ พ่อไปตกปลามาไม่ได้สักตัว ไม่ได้เลยไม่ได้ตัวไม่ได้สักตัวเลย เออ ไม่ได้สักตัว
ไปที่ไหนยามาล่ะ